สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกับผมอีกแล้ว ผู้จัดการบ้านนอกพามาเฮ็ดกินอีกแล้วครับผม มื้อนี้มีเมนูอีสานเด็ดๆ แซ่บๆ มาฝากพี่ต่อน้องอีกตามเคยครับ แกงขี้เหล็กใส่หนังวัวล่ะครับ โอ้ แซ่บๆ หอมๆ กันเลยครับ ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยครับ ครับผม ขั้นแรกเฮาก็มาเบิ่งวัตถุดิบของเฮาก่อนเนาะครับ น้ำใบย่านางครับ ชะอม ใบแมงลัก ขี้เหล็กครับ ที่เฮาต้มไว้นะครับ แล้วก็หนังวัวครับ หนังเข้มครับ ต้มเปื่อยเรียบร้อยแล้วครับ หนัง เอามาตำเครื่องเลยครับ ตำข้าวเบือครับ ใส่กับตะไคร้ หอมแดง นี่ครับ ขี้เหล็กที่เฮาต้มจืดแล้วนะครับ ลงหม้อเลยครับ ตามด้วยน้ำใบย่านางครับ กับข้าวเบือครับ ผสมกันครับ ลงไปเลย เปิดไฟเลยครับบัดนี้ บ่ต้องใส่ไฟแฮงนะครับ ไฟกลางๆ ครับ อุ่นไปเรื่อยๆ หนังวัวลงไปครับ หนังเข้มนะครับ เฮาต้มจนเปื่อยเรียบร้อยแล้วครับ จนนิ่มครับ น้ำปลาร้าครับลงไป น้ำเดือดเฮาเติมน้ำปลาร้าลงเลยครับ ต่อไปก็ผงปรุงรสครับ ผงปรุงรสลงไป เพื่อความนัว ความแซ่บนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ผงนัวครับลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยก็แซ่บหลายครับ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อครับเด้อ แต่ทางนี้ขาดบ่ได้ครับ เฮ็ดกับข้าวครับ มักครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ ลงไปเลย คนให้เข้ากันครับผม นี่ครับ เพิ่มความนัวความหอม ตามด้วยพริกที่เราตำไว้ครับ ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายๆ เอาครับ ตามด้วยชะอมครับ ลงไปครับ ผักขาบ้านเฮาล่ะครับ ลงไปเลยครับ หอมโชยขึ้นมาเลยครับบาดนี้ สุดท้ายก็ใส่ใบแมงลักแล้วครับ ใส่ลงไปแล้วก็ปิดไฟได้เลยนะครับ นี่ครับ ใบแมงลัก หอมๆ กันเลยครับพี่น้อง นี่แหละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แกงขี้เหล็กของเรา แกงแบบสูตรลาวๆ อีสานบ้านนอกเฮาครับ โอ้ สุดยอดครับ น่ากินขนาดครับพี่น้อง ส่ำนี้ก็เลิศหรูแล้วครับ อาหารอีสานบ้านเฮา กินอยู่ไสก็แซ่บครับ ถึงสิขึ้นมาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย ก็ยังบ่ลืมถิ่นอีสานบ้านเฮาเนาะครับ ก็ย้อนกับข้าวนี่แหละครับ มาตักลงถ้วยเลยครับ นี่ หอมๆ กันเลยครับพี่น้อง ลงถ้วยเรียบร้อย หน้าตาก็สิมาประมาณนี้ครับผม โอ้ น่ารับประทานยิ่งนักครับผม มาเด้อพี่น้อง มากินนำกันครับ ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ